นี่ทุกคน ดูค่ะว่าพี่เจออะไร เดี๋ยวก่อน ดู นี่คือมัลเบอรี่นะคะ หรือลูกหม่อนเนี่ย ดู อุ้ย ย้อนแสง ย้อนแสง แต่ดูนะคะ นี่คือต้นของเขานะ ต้นใหญ่มาก ข้างบนดู ดอกผลเต็มไปหมดเลย ดูค่ะ ดู ต้นใหญ่นะ นี่คือผลมันนะ ดู เฮ้ย ดู กล้องไม่โฟกัสเลย นี่ ดูนะคะ ดู เต็มหมดเลย ดูค่ะ นี่คือ มัลเบอรี่อเมริกานะคะ ลูกหม่อนอเมริกาเนาะ เออ กล้องไม่โฟกัส เออ ได้ละ ได้ละ นี่ค่ะ ออกลูกเต็มไปหมดเลย นี่ หวานไหมเนี่ย ชิมดูสิ เจ้าของบ้านไม่อยู่นะ ขอสักลูกนะคะ ขอสักลูกนะคะ ดู ชิม หวานมากค่ะทุกคน หวานจริงๆ